ทำไมอย่างนั้นแล้วเราก็เข้าสู่พื้นที่ภาคอีสานชั้นในแน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดย สกอต รังนกแท้สุพรีมโกลด์ เจนไหนยังไงก็ปีโป้ ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่กริ้งนะครับไอ้
เวลคัมค่ะ
เยาวชนข้าม ไอ้นี่ยิ้มมา
เออ
นี่ฆาตกรนะฮะ
โอ้โฮ
ก่อเหตุฆ่าคนตายเป็นไรเดอร์
มาก
ตกใจตรงไหน ตกใจว่าไรเดอร์เขาเก็บหอมรอมริบมีเงินเก็บที่สามารถปล่อยกู้ได้ แต่ตกใจต่อมาคือเอาปืน มีปืนซื้อปืนไปใช้
อืม
แล้วก่อเหตุคือแม่ค้ากู้เงินเขามาประมาณสัก150,000 ปิดบัญชีไม่ลงตัว
ค่ะ
ก็เลยรัวใส่ฮะ
โอ้
ยิงแสกหน้าฆ่าตายต่อหน้าลูกชาย
อื้อฮือ
วัย 11 ขวบ
แต่
อืม
อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
เช้า
คือเวลามีหนี้ทุกคนมีโอกาสมีหนี้ได้อยู่แล้ว มีน้อยใช้น้อย มีมาก
พี่กิงก็เป็นหนี้
ใช้น้อย ต้องใช้น้อยทุกคน
ถามสิว่าพวกเรากี่ล้าน
มีกันทุกคน
รัฐบาลเนี่ยหนี้ไม่รู้กี่ล้านล้านทุกคน
จริง
เออ
บนโลกใบนี้มีหนี้สหรัฐอเมริกา
โอ้โฮ
บานตะไทยมีน้อยใช้น้อย
อืม
มีมากใช้น้อย มีหนี้ต้องใช้หนี้แต่ปรากฏว่าไม่รู้อีท่าไหนหมุนเงินไม่ทันหรือยังไงเคลียร์ไม่ลงตัวเขามารัวยิงแสกหน้าตายคาที่ฮะ
ครับ
เพราะมันเพิ่งฆ่าคนตายมาสดสดร้อนร้อนๆพี่ออนอาจจะเป็นรายที่สองได้ ควงปืน
แล้วผู้ชายคนนี้ตอนที่ลากเอาไปเนี่ยมีปืนไปด้วยไม่รู้ว่าตัวประกันในห้องจะเป็นยังไงต่อเลยนะคะคุณออนที่เข้าไปเราได้เห็นภาพเธอว่าเธอไม่อยากไป
ใช่
อืม
เธอโดนลากไปขนาดนั้นและสุดท้ายก็พาไปขังเอาไว้ในห้องเดียวกันพร้อมกันกับอาวุธปืนใจคงจะสั่นหวั่นไหวมากๆแล้วตำรวจจะทำยังไงล่ะทีนี้เลยต้องพยายามหาคนมาช่วยเกลี้ยกล่อมค่ะสุดท้ายติดต่อคนที่เป็นน้าคนที่เป็นแม่คนที่เป็นครอบครัวของนายแชมป์คนนี้ให้มาช่วยกันเกลี้ยกล่อมให้เขายอมมอบตัวแล้วก็ปล่อยตัวประกันค่ะ
ไม่คุยไม่ได้ เนี่ยน้าอ้อยมาหน้าห้องแล้วต้องคุยหน่อยไม่งั้นน้าอ้อยจะขึ้นไปนะ แม่ก็มาเนี่ยจะเอายังไง เขารอมึงนานแล้วนะ เขาไม่ทำอะไรมึงหรอก เขาไม่ทำอะไรหรอกทำผิดต้องยอมรับผิดสิ ไม่คุยไม่ได้มันเรื่องจำเป็นเอาโทรศัพท์ไปให้มันเดี๋ยวนี้
นี่แหละคุณผู้ชม
8
ก็จริงอ่ะ
อืม
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ถามหน่อยพอเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถก็พังเราก็เจ็บด้วยนี่ถ้าเกิดฉลับออกซ้ายชนกันเป็นเรื่องขึ้นมาอีกแล้วถ้าเราไม่หักหลบอะคะ
อืม
เราก็ผิด
คุกไงเราก็ติดคุกไง
เออ ก็ชนคน
ตำรวจมาไวเลยทีเนี้ยตั้ง
กฎหมาย
อืม
ข้อหาก็เก่งด้วย
เจ็บปวดจริงนะเราเนี่ย
เจ็บปวดจริงคุณผู้ชมต้องทำไงที่ไหนนะ
ฮะ ในพื้นที่นนทบุรีบางบัวทอง
เอาจริงบ้านอยู่เมืองนนท์แล้วตอนนี้ย้ายมาอยู่ไม่กล้าพูดเยอะเลย
เดี๋ยวเขา
จะบอกว่าไม่ขับผ่านก็ไม่ได้ด้วยนะ <laughs> โอ้หวาดเสียวจริงๆคุณผู้ชมดูแลตัวเองก็แล้วกันนะไม่รู้จะทำยังไงช่วงนี้หน้าร้อนส่วนใหญ่คนจะล้างแอร์ที่บ้านล้างกันยัง ใช่ไหมคะเพราะว่าแอร์จะได้ไม่ทำงานหนักด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็จะได้รองรับกับอากาศร้อนๆแบบนี้ได้แต่ว่าทีนี้การมาล้างแอร์ล้างเพื่อให้แอร์มันเย็นล้างเพื่อให้แอร์สะอาดไม่ได้ล้างเพื่อให้แอร์พังค่ะ
พูดยังไงใครก็ ลม ไม่ได้พูดว่าใครก็ได้พี่อย่ามามั่ว
ลูกเปย์ครอบครัวความสุขมันเกิดเลยทันทีนะคะ
ครับหรือไม่ก็หาวิธีการต่อยอดเงินอื่นๆนะแต่ไม่ใช่การปล่อยกู้อ่ะเพราะว่าเงินน่ะคุณผู้ชมมันจะอยู่กับเราตอนมันจะเป็นของเราตอนที่อยู่กับเราแล้วเวลาให้ยืมไปเนี่ยบอกเลยว่ามีปัญหามานักต่อนักแล้วกำลังจะพูดถึงอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นฝั่งเจ้าหนี้ที่ตายครับพี่ต้นเอาปกติคือเจ้าหนี้เนี่ยต้องไปทวงเงินจากลูกหนี้แล้วก็กดดันทุกวิถีทางหลายๆ ครั้งเนี่ยเจ้าหนี้ต้องใช้วิธีที่รุนแรงเพื่อให้ลูกหนี้คืนเงินแต่ว่าครั้งนี้เจ้าหนี้จนปัญญานะครับคุณผู้ชมเป็นหนุ่ม LGBTQ มีเงินที่ให้ลูกหนี้หยิบยืมไปรวมๆแล้วหลักหลายล้านบาทนะครับครั้งนี้เนี่ยเกิดความเครียดหลังจากที่พอให้เงินยืมไปปุ๊บโดนโกงมูลค่ารวมกันหลายล้านทวงเท่าไหร่ก็ไม่ได้สุดท้ายเขียนจดหมายลาตายสาปแช่งลูกหนี้ทุกคนก่อนจะตัดสินใจรมควันตัวเองในรถครับ
เราอีกทีเนี่ย
จากที่ฟังนะไอ้คลิปที่คุณเบลเขาตัดพ้อเรื่องลูกหนี้คนหนึ่งที่มาขอยืมเงินและเอาที่ดินชื่อตัวเองมาให้ดูเนี่ยแต่ไม่ได้พูดไงว่ามีการทำสัญญาจำนองตามกฎหมายเอาแค่มาให้ดูเหมือนมาค้ำประกันเฉยๆว่าเขามีที่ดินแต่สุดท้ายเงินเขาเอาไปที่ดินก็ไม่ได้มาจำนองกับเรา
มันต้องเซ็นเอกสารให้มันชัดเจน
ได้บอกต้องเป็นมืออาชีพจริงๆที่จะปล่อยกู้เรื่องพวกนี้นะฮะจากเรื่องของเจ้าหนี้เกือบจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเกือบตายกลางถนนฮะเหตุการณ์นี้ชมด้วยตาเขาจะแข่งกับทางชลบุรีนนทบุรีมีแต่เรื่องแล้วเรื่องอะไรเหตุการณ์นี้ชมด้วยตาเป็นวินาทีหวิดสยองกำลังขับรถอยู่ดีๆมีคนเร่ร่อนเดินอยู่กลางถนนเพราะอะไรเขาหิวเหล้าเพราะเขาหิวเหล้าไอ้นี่เกือบเข้าโลงศพ
อะไรพ่อมึง
คุณผู้ชมช่วงหน้ามาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์สุดโหดในพื้นที่อุทัยธานีกันหน่อยอดีตผัวไปหาอดีตเมียตั้งใจจะเคลียร์ปัญหาเพราะว่าขึ้นโรงขึ้นศาลกันแต่ปรากฏว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวเอาปืนจ่อยิงแสกหน้าเมียตายต่อหน้าลูกครับ
หมาหึงแมวอีก หึงมาก
ก่อนหน้านี้เขาเคยไปอาละวาดที่ทำงานด้วยเหรอ
ไปถามเถอะตำรวจจะ
ผ่านพ้นไปอย่างสวยงามแล้วนะครับกับงาน Style Bangkok 2025 ที่สร้างมูลค่าการซื้อขายตลอดทั้งงานนี้ได้อย่างเกินคาด ผู้ซื้อทั้งในและต่างประเทศจาก 60 ประเทศทั่วโลก ต่างให้ความสนใจและเข้าร่วมงานนี้กันอย่างคับคั่งครับ เรียกว่าความสำเร็จไม่มีแผ่วจริงๆครับกับงาน Style Bangkok 2025 ที่จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หรือว่า DITP กระทรวงพาณิชย์ ที่พิสูจน์ถึงความคิดสร้างสรรค์และฝีมือของนักออกแบบไทย ที่สามารถแข่งขันได้ในเวทีโลก เพราะว่าท่ามกลางความท้าทายทางการค้าระหว่างประเทศ การส่งเสริมการส่งออกผ่านสินค้าไลฟ์สไตล์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูง กลับได้รับการตอบรับที่ดี ขณะที่การพัฒนาสินค้าก็มีฟังก์ชันการใช้งานใหม่ๆ ช่วยตอบโจทย์ความต้องการของตลาดโลกได้ ซึ่งตรงนี้ถือเป็นเวทีสำคัญของวงการหัตถอุตสาหกรรม ในกลุ่มสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่น โดยมีการส่งเสริมผู้ประกอบการทุกระดับ ได้มีโอกาสเจรจาการค้าในระดับสากล ที่ต่างก็สามารถปิดดีลการส่งออกได้ภายในงานนี้หลายรายด้วยกัน นอกจากนี้ยังได้นำผู้ประกอบการจากภูมิภาคมาจัดแสดงเกือบ 150 ราย ซึ่งช่วยสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยได้ก้าวสู่ตลาดต่างประเทศได้อย่างแข็งแรง ลองมาดูความสำเร็จของงาน Style Bangkok 2025 ซึ่งงานนี้มีมูลค่าการซื้อขายตลอดทั้งงาน คิดเป็นตัวเลขกว่า 1,400 ล้านบาท โดยมีผู้ซื้อทั้งในและต่างประเทศจาก 60 ประเทศทั่วโลก ทั้งจากเอเชีย ยุโรป ตะวันออกกลาง และไทย รวมถึงประเทศที่ให้ความสนใจเข้าชมงาน อย่างจีน ไต้หวัน ญี่ปุ่น อินเดีย สหรัฐ สิงคโปร์ ฮ่องกง เกาหลีใต้ มาเลเซีย และสหราชอาณาจักรครับ และทั้งหมดนี้คือความสำเร็จของงาน Style Bangkok 2025 ที่จัดขึ้นโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หรือ DITP กระทรวงพาณิชย์ ที่ร่วมส่งเสริมแบรนด์ไทย สู่แบรนด์โลก เพราะว่าเราเชื่อมั่นในพลังสร้างสรรค์ของคนไทย ที่สามารถเปลี่ยนทุกโอกาสให้กลายเป็นความสำเร็จได้ครับ
น้ำมะนาวเย็นๆมาแล้วจ้า อันนั้นแน่เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย 3 พลังช่วยปกป้องฟัน 1. ช่วยลดการเสียวฟัน 2. ช่วยป้องกันฟันผุ 3. ช่วยให้ลมหายใจสดชื่น
ช่วยลดเสียวฟันได้ ไม่ต้องแปลบอีก
ครบคุ้มด้วย 3 พลัง ใช้ได้ทุกวัน Sensodyne Multi Care ลองเลย
สะอาดไวด้วยวิกซอลใน 15 วิไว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 วิกซอลสะอาดไว 15 วิ
สบายแรง
ลองสิจ๊ะ
โลชั่นหน้าหอม ส่วนปรับผ้านุ่ม ขอห่างๆค่ะ ไม่หอมละมุนเหมือนโลชั่นเลย
ลองนี่ Tom Ford Beauty Perfume หอมหวานซากุระและ rose water หอมไม่ฉุนนาน 30 วัน มีกลิ่นไวน์เบอร์รี่ด้วยนะ ลองเลย
ซองนี้จอยได้ทุก gen เล เลฉลองครบรอบ 30 ปี แค่สแกนหน้าซอง สุ่ม character และสะสมให้ครบก็แลกของรางวัลสุด cute ฟรี วันนี้ถึง 15 สิงหาคมนี้
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ทริปในฝัน
ไปกันอีกแล้ว
เซ็นทรัมซิลเวอร์50 plus
ไปกัน ตามมาแล้ว
กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ วัย 50 ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์50 plus
พูดสิ แม่ การเรียนรู้เล็กๆของลูกยิ่งใหญ่เสมอ แม่ให้ทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ แม่ แล้วเลือกเสริมเขาทุกวันด้วยใหม่ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
คูโบต้าโฉมใหม่ 52 แรงม้า แรงดุด้วยเทคโนโลยี Cat V ประหยัดน้ำมันทำงานได้ต่อเนื่อง ดุกว่าที่คิดจ่าฝูงพันธุ์ใหม่ทลายขีดจำกัด
ใส่ใจตัวเองเพื่อได้ทำสิ่งที่รัก เลือก Ensure Go ที่มี HMB และโปรตีนคุณภาพดี 3 ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
ผ่านแล้ว
พ่อว่าแล้ว
ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา Hi-Q 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า Hi-Q 1 Plus Super Gold
สะอาดไวด้วยวิกซอลใน 15 วิไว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 วิกซอลสะอาดไว 15 วิ
สบายแรง
ลองสิจ๊ะ
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง M150 รุ่น limited ฝาเหลือง รสชาติดั้งเดิม CP Extra ผู้ดำเนินธุรกิจแมคโครโลตัสศูนย์รวมอาหารและสินค้าคุณภาพ เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ รู้ด้วยอาปาเช่ มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love Apache
7:07ค่ะคุณผู้ชมพูดคุยกันเรื่องความรักที่ไม่ลงตัวกันหน่อยคือคนสองคนเวลาอยู่ด้วยกันจดทะเบียนสมรสกันแต่งงานมีลูกมีเต้ามีครอบครัวถ้าวันหนึ่งชีวิตมันไปกันไม่ได้ก็แค่แยกย้ายกันไปนั่นคือสิ่งที่เป็นความเข้าใจที่แฟร์ที่สุดแล้วว่าไหม
อืม
ถูกแล้วฮะ
เนาะมีอะไรก็แบ่งกัน
อืม ครับ
ช่วยกันเลี้ยงลูกอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิคะชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นจริงๆเพราะมันมีบางคนที่รู้สึกว่าการเลิกรากันไปทำไมจะต้องมีเรื่องราวของการไปแจ้งความกันด้วยคือทางฝ่ายหญิงเนี่ยตัวเธอเองก็ไม่ได้อยากจะใช้กระบวนการทางกฎหมายหรอกค่ะแต่ว่าด้วยความยุติธรรมที่เธอควรจะได้รับเธอก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามเธอก็ไม่อยากจะคุยกับผู้ชายคนที่เลิกราไปแล้วเธอได้แต่บอกว่ามีอะไรก็ไปคุยกันในชั้นศาลเท่านั้นแต่ฝ่ายชายที่มาที่บ้านค่ะคุณผู้ชมทำตัวเองเป็นศาลเตี้ยตัดสินเธอด้วยปืนกระบอกที่พกมายิงเข้าแสกหน้าเธอเลยค่ะ
พูด ถามยังไงก็ตอบอย่างนั้นแหละ ไม่ใช่แล้วถามหนู
แล้ว
มันถึงจะได้เป็นคดีใหญ่
ปะโถ
ครับ
ไม่สามารถป้องกันได้จะปราบปรามกันอย่างเดียวเลยอย่างนี้ไม่ถูกต้องฮะต้องป้องกันและปราบปรามเมื่อมันมีคดีท่านก็ต้องไปดำเนินคดีกับไอ้คนที่มันก่อเหตุลักษณะแบบนี้ก่อนหรือต้องตายเหมือนไอ้คนที่ชนไอ้รถไฟฟ้าเห็นไหม
ค่ะ
เออ
ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
ถ้าเราชนเขาตายเมื่อไหร่แล้วก็
ตำรวจก็ไม่มาแต่ถ้าชนไส้แตกตายตำรวจถึงจะมาแบบนี้ไม่ได้นะฮะและเป็นเหตุการณ์ที่ใช้ไม่ได้จริงๆเหตุการณ์ต่อไปนี้
ครับ
รู้จักเขาเพื่อนตายไหม
เออ
ลำเพื่อนตายคือ
เพื่อนสนิทเลย
เพื่อนซีแต่เหตุการณ์นี้เนี่ยมันคนละความหมายกับที่เราเคยได้ยินฮะคำว่าเพื่อนตายไม่เกี่ยวข้องกับความซีปึกแต่ประการใดแต่อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดตรังรัวสามปั้งปั้งปั้งเพื่อนตายไม่ใช่เพื่อนตายอย่างนี้นะฆ่าเพื่อนตายเหตุการณ์นี้ปมปัญหากินเหล้าเมาจำหน้าเพื่อนไม่ได้แล้วมีเรื่องกับเขากลายเป็นว่าฆ่าเพื่อนตายฮะ
ตายจริง เนี่ยมันได้เอามาใช้ยิงใครสักคนเป็นแน่
โอ้โฮ
ถ้าไม่ยิงอริด้วยกัน
เออ
ไปโมโหคนบนท้อง ที่เป็นผู้ถือกฎหมายเอาไว้อะช่วยจัดการช่วยใช้ให้มันแบบเข้มงวดเลยค่ะ
เออ มันไม่ใช่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกกฎหมายสำหรับการครอบครองไม่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกก็ยิงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้อยู่ดี
ไม่ได้
ใช่ครับ
อยากให้ตำรวจช่วยป้องปรามกันไว้ก่อนด้วยนะครับต้องขอความกรุณาจริงๆไปดูในพื้นที่จังหวัดนครปฐมกันต่อคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ไม่น่าเชื่อนะลุงขับรถแท็กซี่เนี่ยไปเฉี่ยวชนกับคนขับรถบรรทุกฮะปรากฏว่าโดนคนขับรถบรรทุกเนี่ยไล่ทำร้ายโดนชกไปหลายทีแล้วนะลุงพยายามจะหลบหนีหนีตายแล้วสุดท้ายลุงก็ไปตายอยู่ที่ริมป่าหญ้าข้างทางจริงๆครับ
โอ้
ฆ่าคนตายกับพรบอาวุธปืนคือมีปืนพกปืนแล้วก็ใช้ปืนฮะ
ครับ
ยุคนี้ปืนหาง่ายง่ายเนาะ
มากๆ
มีข่าวทุกวันเลยแล้วคนทุกระดับทุกชนชั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือแม้แต่กระทั่งคนทำอาชีพที่เราไม่คาดคิดว่าเขาจะมีเขาก็มีค่ะคุณผู้ชมวันดีคืนดีนอนอยู่ดีเสียงปังปังปังเอ้าใครก็ไม่รู้ยิงชาวบ้านบอกเลยว่าโอ้ยอยู่ย่านนี้เป็นตาย่านคักอีหลี เลยจะได้เข็ดจะได้จำหลังจากนี้จะได้ไม่ทำอีกค่ะ เนี่ยแล้วก็ยังยิ้มยังหัวเราะแฮ่ๆอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ
ครับโจรชุมจริงๆนะครับคุณผู้ชมพาไปตอกย้ำเรื่องโจรชุมอีกจุดหนึ่งดีกว่าแม่ค้าขายของชำร้านนี้บอกว่าโอ้ยลูกค้าคนนี้เห็นหน้าเห็นตาบ่อยแต่ไม่ค่อยได้คุยกันเพราะเขาพูดน้อยหลังๆเนี่ยเหมือนเขาตกงานแล้วเขาติดเหล้าบ่อยมากด้วยความหวังดีลูกค้าคนเดียวกันนี้มาซื้อของที่ร้านนะครับแม่ค้าอยากให้เขาได้สติก็เลยไม่ขายเหล้าให้กลัวเขาจะติดงอมแงมแต่สุดท้ายลูกค้าตัวแสบอาศัยจังหวะแม่ค้าเผลอขโมยเหล้าไปต่อหน้าต่อตากล้องวงจรปิดครับ
วันแล้วเนี่ย
พูดให้ท่านไม่สบายใจไม่มีทาง
ครบยัง
มันก่อเหตุตั้งแต่21นับไป22 23 24หมดเวลาตั้งแต่เมื่อวานนี้
มันยังไม่มาเลยอ่ะ
มารายงานข่าววันนี้เท่ากับว่าจริงๆแล้วควรจะหมดห้วงเวลาตั้งแต่24 เมษายน
จับเถอะค่ะอย่ารอได้ให้โอกาสเลยเพราะว่าถ้าคนแบบนี้เขารู้ผิดชอบชั่วดีเขาไม่ทำแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ ในพื้นที่วัดเขาต้องรู้อยู่แล้วนี่ของวัดแต่เขายังก่อเหตุได้โจรทำกับพระได้
ค่ะ เขตอภัยทานนะคุณผู้ชมอีกหนึ่งที่นะคะมีขโมยขโจรเหมือนกันยังอยู่ที่ภาคอีสานค่ะครั้งนี้รู้ว่าใครเป็นคนขโมยก็จับเลยสิคะไม่ต้องรอตำรวจแล้วรอตำรวจเดี๋ยวมันหนีไปก่อนค่ะ